สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่มอนะครับ วันนี้ก็มีกิจกรรม CSR นะครับ แล้วก็เป็น vlog คลิปสุดท้ายของเราด้วยนะครับ ผมว่า <laughs> ผมต้องพูดอะไร ก่อนจะจากกันนะครับผมก็มาดูกันว่าวันนี้ผมจะพาไปทำอะไรนะครับ ไว้เจอกันแล้วก็วันนี้เป็นคลิปสุดท้ายก็อยากจะขายเสื้อนะครับว่านี่ครับเสื้อที่ผมใส่อยู่ Polo Haas Unisex นะครับผมว่า มันดียังไงนะครับ แล้วผมจะอธิบายในคลิปนะครับผมไว้เจอกัน แต่ตอนนี้ผมก็อยู่ที่อุทยานแห่งชาตินะครับ น้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะครับ อุทยานแห่งชาติน้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะครับ เราก็มาถึงกันแล้วเช็คอินวันนี้ ซึ่งมีกิจกรรมมากมายในบูธนะครับในบูธอะไร <laughs> ที่มาวันนี้ก็มีกิจกรรมมากมายนะครับ ว่าเราจะทำกิจกรรมอะไร คุยกับใครอะ
จะไม่มีห้องน้ำห้องสุขานะครับ เพราะฉะนั้นน้องเข้าก่อนแล้วก็เดินตามหลังไปได้นะครับ
นี่ครับ เสื้อไม่ยับเลยครับผมขนาดเดินขึ้นเขาลงเขานะครับ
จริงครับจริงครับ confirm ครับ
จริงครับอันนี้ confirm เลย
เลขตัวนี้
เสื้ออีกตัวนะครับที่ขายไปแล้ว
ก็ไม่ยับครับ
นี่ครับ เป็นไงครับทุกคน นี่ครับฐานแรกก็คือเราจะยกหินไปทำฝ้ายนะครับผมไป ทำการชะลอน้ำนั่นเองครับผม ฐานที่2นะครับก็คือฐานยิงเมล็ดพันธุ์นะครับ ก็คือยิงด้วยหนังสติ๊กนะครับยิงเข้าไปในป่านะเป็นการปลูกป่าด้วยเนาะใช่ ฐานต่อมาคือวิ่งตะขาบนะครับผมก็คือให้ทุกคนมัดขารวมกันแล้วก็ไปเก็บขยะนะครับผมแข่งกันเก็บขยะใครเก็บได้ก่อนก็ชนะไปนะครับฐานนี้ก็จะช่วยเรื่องการสามัคคีกันในกลุ่มนะครับฐานสุดท้ายนะครับคือวิ่ง XO ครับผมใครวิ่งชนะก่อนก็ชนะครับนั่นแหละ <laughs> อันนี้ก็คือทั้งหมดของการเดินทางในวันนี้นะครับผมแล้วก็เดินทางกลับกันเนาะ โอเค แล้วเราก็กลับมาถึงห้องแล้วนะครับผมก็คือสนุกมากนะครับวันนี้ แล้วก็อย่างสุดท้ายผมจะมาขายเสื้อเนาะ นี่ครับเสื้อที่ผมใส่ในวันนี้ทั้งวันเลยนะครับ ก็คือเสื้อโปโลยูนิเซ็กของแฮทนะครับผมก็คือใส่ดีมากระบายอากาศดีมากนะครับผม แล้วก็ดูครับเสื้อไม่ยับเลยนะครับ ใส่มาทั้งวันแล้วก็แบบว่าไม่ยับเลยไม่ต้องรีดด้วยนะครับผมแบบบิดก็ไม่ยับเนาะโอเคครับก็ใครสนใจก็ฝากเข้าไปดูในลิงก์ใต้ description นะครับผมแล้วก็ฝาก ติดตามพวกเราต่อไปด้วยว่าจะมีคลิปต่อไปหรือเปล่านะครับ แต่ก็น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับผมก็ไว้พบกันใหม่ไม่ชาติต้องการไม่ใช่ไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้า ถ้ามีอีกก็จะมาเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบายครับ